ทุกวันนี้ก็ได้มาเฮ็ดทาง YouTube ก็คือได้มา เปิดสร้างรายได้หรือว่ามาเฮ็ดคลิปลงคลิปทาง YouTube เนาะครับ คือช่องที่ว่าได้ใช้หรือว่าเปิดสร้างรายได้ซุมื้อนี้ก็คือเปิดมานานตั้งแต่เริ่มอยากจะเฮ็ด YouTube เห็นเขาเฮ็ดเขาหยังก็อยากเฮ็ดคือเขาบ้าง อยากมีเป้าหมายหรือว่าอยากมีรายได้ตรงนั้นบ้าง ก่อนที่จะมาเฮ็ดเฟซอะนะครับ คือพอเฟซเข้ามาก็เลยได้ไปไปเฮ็ดเฟซก่อน ตอนนั้นมีผู้ติดตามก็คือเริ่มต้นก็สามสี่คนนะครับ ในการมากดติดตาม พอเฮ็ดมาสักพักหนึ่งลงคลิปลงหยังก็มีอยู่มาก็สามสิบคน ก็หยุดไปเป็นปีสองปีครับ เพราะว่ามันบ่มีหยังกระเตื้อง แต่ว่าในการลงคลิปบ่บ่มีความเคลื่อนไหวหยังมากมาย เราก็ยังบ่รู้ว่าเราสิค้นหาตัวตนในการเฮ็ดคลิป ลงช่องแบบใดนะครับ ก็เลยบ่รู้ ก็จนกว่าได้มาเจอ จุดประกายก็คือมีคนสามารถที่ว่าเอาคลิปของของทางทางอื่นดูดคลิปมาลงเพื่อดึงดูดให้คนมาสนใจในช่องเรา มากดติดตามในช่องเราได้จั่งซี้นะครับ ก็เลยทำตาม ตอนนั้นก็คิดว่าให้ชั่วโมงครบหรือว่าให้วิวผ่าน แต่ว่าหารู้ไหมว่าสิ่งที่เอามานั้นคือมันก็มีข้อดีกับข้อเสีย ข้อดีก็คือเราได้ผู้ติดตาม ข้อเสียก็คือพอทุกอย่างเราครบแล้ว รายได้หรือว่าการสร้างรายได้เครื่องมือเราสิบ่เกิดขึ้น ระบบก็คือสิปิดการสร้างรายได้ คือว่าเขาสิตรวจจับว่าบ่แม่นต้นฉบับของเรา บ่แม่นเนื้อหาที่ว่าเราแสดงเองหรือทำเองนะครับ เพราะฉะนั้นเอามาได้อยู่ แต่ว่าถึงเวลาคือว่าผู้ติดตามครบแล้ว ชั่วโมงเราก็ต้องมาสร้างโดยการที่ว่ามาไลฟ์สดหรือว่ามาเฮ็ดคลิปลงเป็นต้นฉบับของเราเอง ได้มาลงหรือว่าคือเป็นตัวตนหรือว่าเป็นต้นฉบับ แต่ว่าระวังเสียงเพลง บางเทื่อก็ความวาบหวิว ภาพโป๊เปลือยต่างต่างก็รุนแรงคือกันนะครับ ก็คือเฟซนี่ก็คือจำกัดการสร้างรายได้นะครับ คือ YouTube รายได้อาจสิมั่นคง อาจสิมีอยู่บ่มากบ่น้อย แต่ว่าก็ผู้ใดเฮ็ดที่ว่ามีจุดน่าสนใจรายได้ก็หลายนะครับ แต่ว่าเฟซนี่จำกัดการสร้างรายได้ ถ้า YouTube นี่ถ้าผิด ถ้าผิดรุนแรงนี่คือช่องหาย ก็คือถูกปิดช่องแบบว่าเราเข้าค้นหาบ่เจอนะครับ แต่ว่าเฟซนี่ยังว่ายังอยู่ แล้วก็ให้เราได้เล่นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น YouTube นี่คือผิดแบบว่าเราหาข้อมูลเก่าหรือว่าภาพหยังบ่เจอ รายได้ที่มีอยู่ก็หายไปนะครับ มันก็สิมีข้อดีข้อเสีย ผู้ที่ว่ามีรายได้ทางทางใดทางหนึ่ง เราก็รักษาไว้ให้ดีนะครับว่า เครื่องมือที่เรามีอยู่เราก็ต้องเฮ็ดตามกฎเกณฑ์หรือว่าตามกติกาของเขา บ่แม่นว่า เขาสิลงแต่แบบเนื้อหาเดิมเดิม คือคิดว่าลงจั่งใดก็ได้โดยที่ว่าบ่แม่นความรุนแรง แต่ว่าก็ให้ตัวตนของเจ้าของ หรือว่าความเป็นอยู่ หรือว่าการพูดคุย หรือว่าการ บางเทื่อก็ให้มีระบบก็อาจสิมองว่าการลงคลิปเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ อันนี้หลายคนที่ว่าบ่รู้จุดข้อนี้ ก็คือบางแหล่งบางหม้องที่เพิ่นบ่เคยบอกนะครับ การที่ว่าลงคลิปประมาณร้อยคลิปก็ให้มีสักสองคลิปที่ว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ก็คือประโยชน์ต่อสาธารณะแบบใดก็คือความคิดสร้างสรรค์หรือว่าในการบอกพูดเรื่องต่างต่าง หรือว่าการเฮ็ดคลิปที่ว่าเกี่ยวกับปลูกต้นไม้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ หรือว่าระบบมองว่า เออ เป็นประโยชน์ต่อสังคมหยัง คือข้อนี้ก็มี คือกฎเกณฑ์ทาง Facebook น่ะมี มีมากให้อ่านเนาะ บางคนก็เข้าหาบ่เจอ เพราะมันสิอยู่ในหม้องการแนะนำโปรไฟล์กดเข้าไปมันก็สิมีการอันนั้นอันนี้ให้เราอ่านกฎเกณฑ์คือกระดาษ สี่ เอ นี่ก็น่าสิเป็นสิบยี่สิบแผ่นนะครับ ในการที่ว่าเขาเขียนแล้วก็ซ่อนไว้นั่น ถ้าเกิดมันกดเข้าไป หรือว่าการบอกเรื่องราวต่างต่าง คือการเป็นสาธารณะนี่ก็คือคลิปที่ว่าเราบางเทื่อเราหลงกดเข้าไปบางจุดบางหม้องเราสิเห็นคลิปที่ว่าเป็นตัวอย่าง คือเราเฮ็ดหยังเราไปเที่ยวเราบรรยายเป็นคำพูดหรือว่าการแต่งหน้าแต่งตาของเรานี่มันก็เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ คือการแสดงให้เบิ่งให้เห็นว่า เออ เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อสาธารณะนะครับ เพราะบางคนก็คิดว่าลงคลิปจั่งใดก็ได้ คนที่ว่าระบบเขาดันนี่เขาโชว์แต่หน้าตา เขาพูดเก่งแล้วก็การพูดของเขาก็เป็นจุด จุดดึง ดึงดูดนะครับ แต่ว่าการความช่วยเหลือในสิ่งแวดล้อมที่ว่าคนมารู้จักเขาก็บ่ได้มากมาย แค่เขาถามมานั่นน่ะ คำถามของคนที่ถามไปก็ส่ำว่าให้คำตอบเขาในตัว เขาก็สิได้เป็นคอนเทนต์ได้เป็นคำพูดคำแนะนำ คนที่ว่ามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเขาก็ได้เพิ่มยอด มีรายได้ มีวิวเพิ่ม คนก็สนใจ ก็สิจากที่ว่าร้อยคนก็เพิ่มมาเป็นพันคน ก็คนก็แชร์ก็เบิ่ง ก็มีปฏิสัมพันธ์มีการคอมเมนต์ คลิปมันก็เด้งมาให้เราเห็นอยู่เรื่อยว่าคนนี่ว่าเป็นคนให้ความรู้ แต่ที่ไหนได้ก็คือเป็นคอนเทนต์ของแต่ละคน คือความรู้หรือว่าคอนเทนต์การแนะนำผู้ใดมาบอกก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้บอกในสิ่งที่ว่าให้คนเชื่อถือและทำตามและเป็นประโยชน์ บางคนก็บ่ได้ให้ความรู้หยังแล้วเฮ็ดคลิปว่าผ่านก่อนแล้วมีรายได้หลาย บางเทื่อก็ปลอมแปลง ปลอมแปลงตัวเลขเอามาโชว์เอามาบอก คนก็สนใจอยากกดเข้าไปเบิ่งว่าเขาสร้างเนื้อหาอิหยังคือน่าสนใจ มีรายได้หลาย มีวิวหลายจั่งซี้นะครับ ก็กลายเป็นเพิ่มอีกเทื่อหนึ่ง คือผ่านแรกแรกก็ได้มาเฮ็ดคอนเทนต์ บอกสอนหรือว่าให้คำแนะนำเรื่อยๆนะครับ ก็มาแทบซุมื้อซุมื้อ แต่พักหลังๆก็จะเบาลงก็คือนี่ ไปหลบอยู่ในช่องนั่นนะช่อง YouTube ก็ได้มาเฮ็ด มาสร้างหรือว่าในมาลงคลิปก็ มีประสบการณ์ใน Facebook ก็พยายามเอาเนื้อหาต้นฉบับ หรือว่าใครอยากเห็น ความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็ให้ ถามมาทางเฟซแต่ว่าก็สิเฮ็ดคลิปลง YouTube บอกเล่านะครับ โอเคนะครับ